ของปลัดสุวิทย์อีกคนหนึ่งครับโอ้แม่ ตอนนั้นมันไม่อ้วนอย่างนี้ครับแต่ว่าวันนี้มันอ้วนขึ้นมา คนที่ดูหมัดฮุกปัดวางซ้าย เพราะว่าคู่ชิงแชมป์เราจะไม่มีการบรรยายสดนะครับรอรวบรวมคะแนนแล้วก็ประกาศอีกครั้งหนึ่งครับท่านผู้ชมที่เคารพ โดยนำทีมโดยดาบไหมรวมโชคและทีมงานครับ เอาละครับต่อยเริ่มต่อยเริ่มโต้นะครับท่านผู้ชม โอ้คุณหมอครับแพทย์ครับคุณหมอครับโอ้โดนศอกเต็มๆครับคุณหมอครับคุณหมอครับเชิญครับแพทย์สักกรินสินธุพันธ์ครับเชิญครับหลบทางคุณหมอนิดนึงหลบทางคุณหมอนิดนึง เรียนเชิญท่านปลัดสุวิทย์บุญการและท่านผอ.นะครับเรียนเชิญครับท่านผอ.นำขึ้นไปคาดเข็มขัดแชมป์ ท่านผอ.รังสรรค์กาลเกตนะครับขึ้นไปคาดเข็มขัดแชมป์พร้อมปลัดสุวิทย์บุญการมอบทุนการศึกษา เรียนเชิญครับเข็มขัดเชิญด้วยนะครับเชิญด้วย เข็มขัดนะครับเข็มขัด ไม่ได้ประกาศคะแนนครับรับสุทธิบัตรจากดาบไหมด้วย นี่ครับประหลัดสุวิทย์นี่ทุนการศึกษาอยู่นี่ ทุนการศึกษาพร้อมสุทธิบัตร เชิญท่านผอครับ ท่านผอครับคาดเข็มขัด ท่านผอนะครับคาดเข็มขัด ให้เกียรติเป็นอย่างยิ่งช่วยท่านด้วย ท่านไม่เคยเป็นแชมป์นะครับช่วยท่านด้วย สะพายก็ได้ ท่านผอรังสรรค์ท่านไม่เคยคาดเข็มขัด ครั้งต่อไปท่านบอกยังจัดที่นี่อีกนะยังจัดอีกอยู่ ยังจัดอยู่ เชิญท่านประหลัดสุวิทย์ก็มอบ ทุนการศึกษาและประกาศนียบัตรนะครับเชิญครับ ประกาศนียบัตรแล้วก็ทุนการศึกษา 25,400 บาท นี่ครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ สุดยอดจริงๆขอบคุณครับขอบคุณครับ ถ่ายภาพนิดนึงครับขอภาพนิดนึง ท่านผอกับอาจารย์พัชรประตาปตังมาขอภาพนิดนึง ขอภาพนิดนึง